สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนูจะมาแนะนำขนม นี่เลยขนมไม่ใช่มันเป็นที่ตรวจ ATK อยากจะหมูเหมือนเดิมค่ะแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อใหม่
อืมไม่เอามือแคะจมูกนะลูก <laughs> โอเคไหนก็คือองุ่นเคยตรวจแบบไหนบ้างคะ ATK
ตรวจแบ บ
ปกติองุ่นตรวจแบบไหนคะ
น้ำลาย
น้ำลาย
แล้วก็แหย่จมูก
และจมูกวันนี้องุ่นจะมารีวิว ที่ตรวจ ATK แบบแหย่จมูกยี่ห้อ <laughs> ถือดีๆลูก
มันจับหัวคอ
ยี่ห้ออะไรคะขอดูหน่อยโชว์อ้าวเห็นไหมแม่บอกแล้วเอาวางไว้ก็ได้ ยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ
โบโน่
Boson Biotech นะคะเป็น Rapid SARS โควิดใช่ไหมคะ COVID-2 Antigen Test นะคะชุดตรวจหาแอนติเจนของเชื้อซาร์โควิดจากจมูกสำหรับทดสอบด้วยตัวเองนะคะอันนี้ ทำไมต้องตรวจโควิดอีกอะคะลูก
เพราะว่าพรุ่งนี้ไปเรียน
พรุ่งนี้ไปเรียนใช่ไหมคะ พรุ่งนี้องุ่นไปเรียนองุ่น ลองแกะเลยดูเลยไหมแกะเลยนะคะเดี๋ยวองุ่นจะทำเองเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
โอเค
มีอะไรบ้างคะ
อุ้ย ทำไมมันเยอะกว่าแต่ก่อนอีกอะ
<laughs> ไหน
โอ้โหไม้สัตว์
มีอะไรบ้างคะอะไร เป็นอะไร
รู้ไหมเขาให้แย่ถึงไหน
ถึงไหนคะ สุดไม้เลยเหรอ
นี่
ไหน ไม่เห็นมองไม่เห็น
เนี่ยไอ้ขีดเนี่ย
อ๋อเขาทำขีดไว้ให้แหย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะของยี่ห้อนี้
อุ้ยนี่มันกระดาษ A4
คู่มือไหนขอดูคู่มือก่อนกางคู่มือไว้ก่อน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
<laughs> อันนี้คือคู่มือนะคะคู่มือของเขาก็เป็นภาษา ไทยใช่ไหมคะ วัตถุประสงค์การใช้ นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์นี่ไงลูกอุปกรณ์มี
แม่
หลอดสกัด เดี๋ยว ค่ะ มีหลอดสกัดน้ำยาสกัดตลับทดสอบการเก็บตัวอย่างนะคะคำแนะนำนะคะ
อุ้ยทุกคนอันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้วก็มีข้อควรระวังแล้วก็ข้อจำกัดด้วยนะงวน
ทุกคนมันเป็นอีกแบบนึงจริงๆอ่ะดูดิ
ไหน
ดูดิไม้มันเป็นไม้แหลมๆเลย
อันนี้เป็นที่ดูดใช่ไหม
เฮ้ย ทำไมมันยาวจัง
เอาไว้ผสมไงลูกนี่ไงเป็นที่ผสมเนี่ย พอดูดอันนี้เป็นน้ำยาอันนี้ค่ะเป็นน้ำยา
ทุกคนหนูเห็นไม้อ่ะไม้มัน
อันนี้เป็นหลอดอันนี้เป็นน้ำยาใสๆ
ทุกคน ทุกคน
มา
หนูรู้สึกไม้มัน ดูแบบเล็กกว่าแต่ก่อนไม้แต่ก่อนมันใหญ่
ค่ะ วิธีนะคะก็คือนะคะ
ให้แย่ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ค่ะ
โอ้โหถึงนี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ วิธีก็คือองุ่นเอาก้านสำลีใช่ไหมคะแหย่เข้าไปในโพรงจมูกทั้งสองข้างนะลูก
แย่ หนูแย่ประมาณเขาน่าจะให้แย่ประมาณเนี้ย
หมูก็ไม่ขนาดนั้นลงหลุมโพรงจมูกแล้ว
โอเคแย่ประมาณนี้ก็ได้
โอเคเริ่มเลยไหม
ทุกคน มันทิ่มตา
มุกปะเนี่ย
ไม่ได้มุกของจริงมันทิ่มตาจริง
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้องุ่นนะคะ เตรียมนะคะ ชุดทดสอบนะคะ
ทุกคนหนูเคยทำมาแล้วหนูอยากแกะแล้วนะ
ได้ค่ะ แกะเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ
อุ้ย
แกะได้ปะคะ
แรงเยอะอยู่นะ
ต้องเอากรรไกรหรือเปล่าลูก
แรงเยอะอยู่
เหรอ
เอ้า แกะ
ใช
ง่ายๆโลก่ไม่จำ แกะง่ายๆโลกไม่จำ
อะไรลูก
มีที่ให้แกะอยู่แล้วไม่แกะ
มีที่ให้แกะอยู่นะคะพอแกะออกมาอย่าให้ปนเปื้อนนะลูกต้องสะอาดที่สุดนะ พอแกะออกมาเสร็จแล้ว
แกะง่ายๆโลกไม่จำคนดีไม่จำโลก
โอเคทีนี้คุณจะแหย่เข้าจมูกแล้วนะคะทั้งสอ่งข้างใช่ไหม
เย
<laughs> เอาให้ลึกใช่ไหมคะ เอาให้ได้มีน้ำมูกออกมาใช่ไหม เฮ้ยไม่เอามือจับเขาบอกว่าห้ามเลย นะคะ ห้าม ไม่วอกแวกมีสมาธิสองข้างนะลูก ต้องสองข้าง <laughs> จำที่ครูแหย่ได้ไหมครูแหย่ให้ แหย่เข้าไปถึงไหนว้า น้ำตาไหลแล้วค่ะ อีกรอบนึงถ้าไม่มั่นใจก็แหย่อีกรอบนึง น้ำตาไหลจริงๆได้ไหมลูกได้อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นยังไงอ่ะเจ็บโอ้
เก็บไปจากกะจี
โอเคมาให้แม่ถือไว้ให้นี่นะคะเป็นก้าน
มันจากกะจีอ่ะ
ค่ะเป็นก้านที่องุ่นแหย่เสร็จแล้วนะคะคุณแม่จะถือรอไว้ให้ต่อมาองุ่นเอาน้ำยานี่น้ำยาในถุงซิป น้ำยาออกมา เอาออกมาทั้งสองอันเลยเหรอ เอาออกมาทั้งสองอันเลย วางไว้นะคะ โอเค แล้วก็บิดน้ำยา บิดน้ำยา ระวังนะระวังน้ำยาหกนะ บิดปุ๊บเทลงไปในหลอดเมื่อกี้ เทค่อยๆเทนะคะเทให้ทุกคนดูด้วย นั่นแหละ บิดได้ไหมเทลงไปให้หมดเลยนะคะ เทลงไปในหลอดให้หมดเลย หมดไหม เทให้หมดบีบลงไปให้หมดเอาไว้ใกล้ๆดิลูก เอาไว้ใกล้ๆเฮ้ย no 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 อย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวปนเปื้อน ทำให้มันสะอาดที่สุดลูกไม่ให้มันปนเปื้อนหมดยัง
น่าจะหมดแล้ว
พอแล้วแล้วก็เอา ไม้
กระโดดหนูลืม
ค่ะลงไปหมุนนะคะประมาณ 3-5 ครั้ง แล้วก็แช่นะคะแช่ก้านไอเนี้ยค่ะไว้ประมาณ1นาทีหมุนลูกหมุนหมุนอย่างนี้ หมุนนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้องุ่นแช่ก้านนะคะไว้ประมาณ1นาทีนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60
โอเคครบ1นาทีแล้วนะทุกคน
โอ้ขุ่นเลยอ่ะ
มาให้แม่แม่เอาออกไม่ออกให้แม่ถือรอโอเค จากนั้นองุ่นก็จะเอาตัว ที่เป็นตลับทดสอบนะคะเป็นซองแบบนี้นะคะจะอยู่ในซองใช่ไหมคะเปิดซองออกมา
กับนี้ นี่เราจะแกะแบบนี้เลยทุกคนดู
ค่ะ ค่อยๆแกะนะคะ ได้ไหม
อุ้ย
ค่อยๆแกะเอากรรไกรไหม ได้แล้วนะคะอย่าให้ปนเปื้อนนะลูกค่อยๆแกะออกมา แล้วก็วางไว้กับพื้นวางที่กล่องมันก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
เป็นยังไงคะ
เป็นตุ่มๆเป็นตุ่มๆ
ไหนขอดู ไหนขอดูหน่อย เดี๋ยวนะให้กล้องโฟกัสหน่อยนะ จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วเราจะหยดเอาวางไว้ก่อนเอาหุ่นวางไว้ตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้คือ ตลับทดสอบนะคะวาง เขาให้วางบนพื้นราบนะคะ จากนั้นองุ่นต้องเทอันนี้ลูก เทน้ำยาเนี้ยค่ะ เก็บก่อนเอาอันนี้ออกเอานี้ออกเอาก้านสำลีออก เอาออกเอาไว้ในซองก่อนซองฆ่าเชื้อก่อน เอาไว้ในซองนั้นก็ได้ค่ะไม่เป็นไรจากนั้นเทเห็นไหม เนี่ยจากคู่มือเขาอะค่ะเขาจะให้เทอะลูกเทลง
ต้องเขย่าก่อนนะ
ไม่ต้องเมื่อกี้เราไอ้นี่แล้วเทลงไปตรงนี้ค่ะตรงวงกลมเนี่ย
ใช่ทำหยุดเนาะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนะ ใช่ค่ะ3หยด เทลงไปนะคะ3หยด ระวังนะคะ หยดแบบเต็มๆเลยนะ เรามาดู
1
1
2
อ่าฮะ หยดนะโอเครอ
3 วู้
โอ้เริ่มแล้วใช่ไหมคะน้ำยาเริ่มวิ่งแล้วนะคะเทลงไป3หยดแล้วก็ให้รอผล 15-20 นาทีนะคะ รอก่อน เนี่ยค่ะทุกคน พอเราหยดลงไปแล้ว
เดี๋ยว แม่ไม่ต้องปิดนะแม่เราดูไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะ ได้ น้ำยาเริ่มวิ่งแล้วนะคะ
พอแล้วมาแล้วพอแล้วถ้าเราใส่เกินนะมันจะเป็นยังไง
อ๋อ ไม่ต้องใส่เกิน ใส่เท่าที่คู่มือบอก
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดเราใส่เกินอ่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนครั้งก่อนนะเปล่า มันล้นจนแบบว่ามันดูผลไม่ได้อ่ะ
ไม่ครั้งก่อนหนู
ครั้งก่อนหนูตรวจแบบน้ำลายอ่ะ น้ำลายมันเยอะเกินไปใช่ป่ะ มันก็เลยล้นไง
เฮ้ยแล้ว ขออย่าถ้ามันขึ้นตรงตัวที
โอเค เอาอันนี้เอา อย่าไปใส่เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันหก อันนี้เก็บได้เลย ไอ้ที่อยู่ในมือ เก็บใส่ไอ้ปลอดเชื้อได้เลยนะคะ อันนี้เป็นพวกขยะพวกนี้เป็นขยะติดเชื้อนะคะ ทุกคน เวลาตรวจเสร็จนะ จะต้องเก็บใส่ถุงนะคะ ขยะติดเชื้อแล้วก็เอาไปทิ้งขยะทำลายอย่างดีเลยนะคะ โอเค งั้นเราทิ้งผลไว้นะคะ ประมาณ 15-20 นาทีแล้วเรามาดูนะคะ แต่อันนี้ก็มันขึ้นขีดหนึ่งแล้วเนาะ
คน หก
6 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่ขยะเลย เก็บอุปกรณ์เลย งั้นเดี๋ยวเราค่อย
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ครบ 20 นาทีกันแล้ว แล้วผลตอนหนูไม่ติดโควิด
ไหนคะผล อ๋อ ขึ้นกี่ขีด
ขึ้นหนึ่งที
1 ขีด แสดงว่าองุ่นไม่ติด โคว
ทุกค
ิด
น
ไปเรียนได้ใช่ไหมคะ
มานำโชค โอ้
โอเคให้
เหรียญทอง
โอเคค่ะ ให้
มานำโช
องุ่นพอก่อน
ค
ให้องุ่นสรุปคลิปนี้นะคะ แล้วก็บอกเพื่อนๆในการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิดหน่อย ทำยังไงองุ่นทำยังไงคะ อ่ะ หวานถือที่
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะตอนเมื่อกี้คือมันหยุด โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะเอาตัวรอดจาก โควิด ให้เราล้างมือ
เอาอันนี้วางไว้ลูก
บ่อย
เอาอันนี้วางไว้ ไม่ใช่ มันจะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
เอาวางไว้ เอาที่ตรวจวางไว้ค่ะ แล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็ ให้เราล้างเจลล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆ แต่ไม่ต้องบ่อยเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวมือเปื่อย
ค่ะ แล้วอะไรอีกคะ
ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์
ค่ะ แล้วใส่หน้ากาก
อนามัย
เนี่ยเวลา
ใส่แมส
ค่ะ โอเค ให้องุ่นลาเพื่อนๆได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จบกันเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย แป๊บนึง